อันนี้เราก็จะทำปกแล้วนะคะ เราก็เอาชิ้นหน้า ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาต่อกันตรงไหล่นะคะ นี่เราก็วาดรูปปกออกมาเลยค่ะ ว่าเราต้องการความกว้างแค่ไหนนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็วาดคร่าวๆนะคะ นี่ ตามนี้เลยนะคะ เอาไปถึงกลางหลังนะคะ ชิ้นนี้เพราะว่าเป็นเสื้อป้าย เสื้อป้ายนี้คือสองข้างจะไม่เท่ากัน อันนี้เราก็จะขีดช่องนะคะ ช่องให้เท่าๆกัน เราจะตัดแยกนะคะ ง่ายสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทำตามนี้เลย เราอยากได้ระบายให้เด้งแค่ไหนเราก็แยกตามนั้นเลยค่ะ ตามช่องของเราเลย เราจะเอาถี่กว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เรา อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ คือถ้าเราแยกแยกเฉียง ระบายก็จะออกมาเฉียงค่ะ ถ้าเราแยกตรง ระบายก็จะออกมาตรงค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็ตัดออกมานะคะ นี่ตัดตามนี้เลย อันนี้เป็นฝั่ง ขวานะคะ เป็นปกฝั่งขวา แล้วก็แยกเลยค่ะ ช่องแต่ละช่อง เราก็แยกให้เท่าๆกันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณเกือบสองนิ้ว อันนี้ก็จะเป็นระบายเด้งตามนี้เลยค่ะ นี่ จะเป็นเกือบวงกลม อันนี้เป็นงานของลูกค้านะคะ เป็นงานของลูกค้า เราก็จะทำด้วยความ ใส่ใจตั้งใจเหมือนเดิมค่ะ เสื้อเราก็จะออกมาสวยเหมือนเดิมนะคะ อืม เราก็แปะกระดาษนี้เราไม่ต้องทิ้ง เราแปะเข้าไปเลยค่ะ อันนี้คือฝั่งซ้าย อันนี้คือฝั่งขวา แล้วเราก็จะมาทำฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่ เราก็จะกลับแพทเทิร์น เอาแพทเทิร์นชิ้นเดิมอะค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นเดิม นี่นะคะ นี่ปกก็จะจดจนตรงนี้ นี่วาดรูปปกออกมาก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาแค่ไหน เสื้อของเราก็จะออกมาเป็นธรรมชาติสวย เอ่อ เพื่อนๆบางคนเขาก็อาจจะทำแบบว่าทำแยกต่างหาก อย่างนั้นก็ได้ค่ะ เราก็กำหนดดูว่า อ่า คอเรากว้าง คอหน้ากว้างแค่ไหน คอหลังกว้างแค่ไหน เราก็ขีดเป็นเส้นตรง พอเส้นตรง เสร็จแล้วเราก็กำหนดตรงไหล่ ตรงไหล่เสร็จแล้วเราก็แยก ก็ออกมาเหมือนกันค่ะ ไม่มีอะไรผิดถูก แต่อันนี้ก็คือเรา เราจะรู้ว่าไหล่เราตกแค่ไหน เราก็ เราก็ทำระบาย เราจะให้ตกไหล่ หรือว่าจะทำให้เลยไหล่ ก็ตามนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง อันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ง่ายเหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหน แต่ครูจะชอบทำแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ครูด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป และทำเสื้อสวยๆ มาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพื่อนๆทำตามได้เลยนะคะ นี่เราทำแล้วเราก็มีความสุข เสื้อเราออกมาสวย เราไม่ต้อง เราไม่ต้องเครียดนะคะ ทำแพทเทิร์นไม่ยากเลย เสื้อถ้าว่าขั้นตอนไหนของการทำเสื้อที่ยากที่สุดก็คือการวางแบบ เราจะวางแบบแบบไหนให้เสื้อเราออกมาสวยเนี่ยค่ะยาก เพราะว่าผ้าแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกัน ทางผ้าก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็แยกเท่าๆกันค่ะ เท่าๆกับ ฝั่งขวานะคะ นี่คือฝั่งซ้าย เราก็ตรงกลางไหล่หลังเหมือนกัน บ่าหลังเหมือนกัน กลางหลังเหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย ปกเสื้อเราเสร็จแล้ว เราก็จะนำทุกชิ้นส่วนไปตัดนะคะ อันนี้เป็นแขนยกนะคะ แขนยกจีบ แขนยกจีบ แบบนี้ค่ะ นี่อันนี้คือ ตัวเสื้อนะคะ แพทเทิร์นตัวเสื้อ นี่ค่ะ แล้วก็แขน แขนเป็นแขนเลยศอกนะคะ ผ่าใต้ศอกนิดนึง เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แพทเทิร์นเรา ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ นำผ้าของเราไปอัดผ้ากาว แล้วเราก็จะตัดนะคะ เดี๋ยวครูจะมาวางแบบให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าแต่ละชิ้น เราจะใช้กันกี่ชิ้นนะคะ คลิปต่อไปเราก็จะวางแบบกันค่ะ แล้วเราก็จะ วันนี้เราก็จะเย็บเสื้อสวยๆของเราขึ้นมาให้เรียบร้อยเลย ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ
อืม
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
แพทเทิร์นเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไป ตัด
เราจะได้มีแรงใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ
วางใส่แบบ เสื้อจะใส่ผ้าแล้วเราก็จะตัด
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชม
กันเลยนะคะ วันนี้เพื่อนๆคอยติดตามนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตัดกันนะคะ แล้วก็ เราจะเย็บขึ้นมาดูเลยค่ะว่าเสื้อระบายเราจะสวยไหมนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชม ขอบคุณค่ะ